ครับทุกคนตอนนี้มาอยู่กับช่องเจ้าฟ้าฮาริคุชัยโรบอกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพรสิบสองนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงการพัฒนานะ พิพิธภัณฑ์ก็เริ่มสร้างนะ ตอนนี้กำลังพัฒนาเข้าไปกันเลยนะครับผม นี่คือประตูนะ เข้ามาเราจะเจอดอกไม้เรียงรายนะฮะ หลังเลย และที่ทุกคนต้องมาหาก่อนนี้ก็คือสถูปพระบรมอัฐินะครับผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าเชษฐาศรีสินเทพสิริวรางกูลพระหฤทัยชัยนภสรนะทุกคนนะ ก็จะมีสองทางเนี้ยไปทางนี้นะครับไปที่ตั้งพระศพที่ไปที่นั่งราษฎรนะ ก็ไปทางไหนก็ได้นะ ไปดูศึกษาได้นะ แล้วจะมีป้ายพวกนี้ตั้งว่าพระบรมอัฐินะฮะ นี่คือที่ตั้งพระศพนะ ทุกคนอาจจะจำได้ในพระราชพิธีนะ อาจจะเคยดูกันแล้ว อันนี้ก็คือพลุนะ อันนี้เราเขียนเตือนไว้ห้ามดึงนะ เพราะว่างานพระราชพิธีเพิ่งจะจบไปนะ อันนี้เราสามารถเข้าได้นะทุกคน เขาจะเปิดให้เลยนะ นี่ก็คือเขาเรียกว่า ที่ตั้งพระศพตอนเผานะทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนา เนี่ยทุกคน ซึ่งที่นั่งราษฎรเนี่ย ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ละ แต่ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว เพราะว่าผมต้องการทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เพราะว่าจะได้ศึกษาเรื่องประประวัติการสร้าง แต่มันไม่ค่อยได้ถึงประวัติการสร้าง มันถึงกับการว่าประวัติอะไรเนี่ยทุกสายฟ้าของคนนี่ ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะ เดี๋ยวในอนาคตก็เสร็จแล้วแหละทุกคน